สวัสดีครับ ผมจะมาชี้แจงเรื่องการลงคลิปรถไฟในช่องของผมนะครับ คือตอนนี้โรงเรียนผมอะหยุดมาสองวันแล้ว ก็คือพฤหัสศุกร์ใช่ไหม แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งโรงเรียนหยุดอยู่แล้ว แต่ในสัปดาห์หน้าเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย โรงเรียนผมเรียนออนไลน์ เพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยติดโควิดไปแล้ว ยี่สิบ กว่าคนนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกัน เรื่องคลิปรถไฟเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า คือขบวนแต่ละขบวนอะบางวันผมถ่าย บางวันผมไม่ถ่าย ก็แล้วแต่อารมณ์ <laughs> ไม่ใช่แล้วแต่อารมณ์หรอก คือผมถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งนะครับ อีกอย่าง ขบวนที่ขอมาเนี่ย อย่างหนึ่งศูนย์แปดเนี่ย ผมถ่ายได้ไหม ได้ แต่ผมขอถ่ายแบบวันเว้นวันได้ไหมครับ อย่างสมมุติว่าเมื่อวานเนี่ยวันพฤหัสใช่ไหม ผมถ่ายขบวนเก้า หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ดึกอะตีสามกว่าผมจะได้นอนนะครับ คือผมไม่ได้นอนเลย คือผมนอนรอถ่ายคลิปรถไฟอะแล้วคิดดูดิ สภาพแบบขอบตาดำได้เลยนะ <laughs> ผมนอนตีสามกว่า แล้วผมตื่นเกือบประมาณเจ็ดโมงไม่ก็แปดโมงอะในวันถัดมาก็คือวันศุกร์นะครับ แล้วผมก็จะเว้นไว้วันหนึ่งก็คือวันศุกร์เว้นไว้ แล้วก็จะไปถ่ายพรุ่งนี้ แล้วก็เว้นวันอาทิตย์ไว้อีกวันหนึ่งแล้วก็จะไปถ่ายวันจันทร์นะครับ ซึ่งผมขออภัยจริงๆสำหรับขบวน ห้าหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสอง ที่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายมากนักนะครับ เพราะว่าบางทีผมนอนดึกอะอย่างห้าหนึ่งอะผมรออะรถมาล่าช้ามา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะผมก็รอไม่ไหวอะดิ ผมนอนเลย พอหลังจากที่ถ่าย หนึ่งศูนย์เจ็ด ไม่ก็ขบวนสิบเนี่ย ผมนอนเลยนะครับ เผลอหลับด้วยซ้ำอ่ะใช้คำว่าเผลอหลับเนาะเออแต่บางครั้งรถมาล่าช้าสิบกว่านาทีก็โอเครอได้ อย่างที่ผมพูดไปเนาะสามขบวนเนี้ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่าย รวมถึงขบวนสองศูนย์สองด้วย สองศูนย์หนึ่งด้วย แล้วก็ขบวนที่ไม่ได้กล่าวมาด้วยนะครับ ผมอาจจะถ่ายไม่บ่อยมากนัก แต่ขบวนที่ถ่ายบ่อยจริงๆเนี่ยคือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองกับเจ็ดเพราะว่าสามขบวนเนี้ยมันคือขบวนประจำช่องของผมนะครับเอาง่ายๆแหละเป็นเป็นคลิปประจำช่องของผมอะเออที่ผมต้องถ่าย อย่างจันทร์ถึงศุกร์ถ้าเปิดเรียนเนี่ยผมไม่ได้ถ่าย แต่ถ้าเสาร์ที่หยุดผมถ่าย อ่ะเดิมทีเนี่ยจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยถ่ายแค่สามขบวนสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า สี่ศูนย์แปดแล้วก็วันศุกร์เนี่ยตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยจนประมาณเที่ยงคืนของวันเสาร์อ่ะผมก็จะถ่ายขบวนอื่นๆด้วย อย่างเช่นหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งประมาณนี้เนาะแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นสองศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งสองผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายมากนักนะครับอ่าแต่ทีนี้มันกลับกัน เนื่องจากว่าอย่างที่ผมเล่าไปต้นคลิปเนาะสัปดาห์หน้าเนี่ยโรงเรียนผมเรียนออนไลน์เพราะว่ากูติดโควิดใช่ไหม มันก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับ แค่ชั่วคราวไม่ใช่ถาวร ถ้าถาวรจริงๆอ่ะจะเป็นปิดเทอมใหญ่ก็คือเทอมสอง เทอมแรกมาปิดแค่เดือนเดียว ก็อาจจะเป็นแบบชั่วคราวเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะไม่ชั่วคราวหรอกอาจจะเป็นถาวรไปเลยสักเดือนหนึ่งประมาณนี้นะครับ เออ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ถ้าผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ผมก็จะถ่ายวันเว้นวันจริงๆ อย่างวันเนี้ยผมเว้น วันเสาร์ ผมถ่าย เว้นวันอาทิตย์ วันจันทร์ถ่าย อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผม ถ่ายคลิป ขบวนอะไร คอมเมนต์ด้านล่างครับ รถสินค้าเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายเลย คือรถสินค้าพูดความจริงนะ แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ผมเลย ผมจะถ่ายหรือไม่ถ่ายนะครับ โอเค ก็มาชี้แจงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฮาร์ทบีทรถไฟด้วยนะครับ ให้ไปถึง ล้านซับไวๆนะครับ ขอบคุณครับ